สวัสดีครับ พบกันทุกวันทาง Giffarine Channel กับรายการ Key to Success ครับ รายการที่จะไขความลับของความสำเร็จนะครับ ด้วยตัวของคุณเอง โดยผู้มีประสบการณ์นะครับ และผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจครับ ที่จะมาแนะนำให้ท่านนั้นสามารถที่จะพิชิตความสำเร็จนะครับ
กลุ่มแรกก็คืออาจจะมีคนที่เขาไม่เคยทำธุรกิจขายตรงหรือเครือข่ายมาก่อน ไม่เคยถูกชวน แต่เขาในใจเขามีข้อสงสัย มีข้อโต้แย้ง เพราะว่าอาจจะมีประสบการณ์จากคนที่มาชวนเขา มีประสบการณ์จากคนที่เขาได้ยินได้ฟังมาในด้านลบๆนะคะ คนเขาอาจจะบอกเราว่า ที่ไม่เขาไม่ทำเพราะเขาไม่มีเวลาคำว่ามีเวลาจะเจอบ่อยมากนะคะ หมอคิดว่ามันเป็นคำพูดที่เพราะที่สุดที่เขาจะปฏิเสธโดยไม่ทำให้เราเสียใจใช่ไหมการเลือกทำบริษัทไหนเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาจริงไหม เราบังคับใครไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเลือกบริษัทไหนนะก็เหมือนกับเราลงทุนชีวิตนะ เราร่วมหัวจมท้ายกับบริษัทนั้นนะและขณะเดียวกันเนี่ยเราไปอยู่กับเขาก็เหมือนเราเอาศักดิ์ศรีของตัวเราและวงตระกูลไปผูกพันด้วย
และนั่นก็เป็นไฮไลท์ของรายการในวันนี้นะครับ ดังนั้นพลาดไม่ได้ครับ กับช่วงหน้ารายการ Key to Success ครับ